ดื้อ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  สวัสดีค่ะพ้อกันมื้อนี้กับช่องครูจิราคือเก่าพ้อกับข้าพเจ้าน้องสาวหลาครูจิราจ้ามื้อนี้มาในเมนู พี่เด้มื้อนี้ หมกปลาซิวมาแก้มือหมกใส่ใบตอง เออมันยกเต่ามายากพร้อมสิกินแล้วมื้อนี้หิวแห้ง หิวมากกับ อิหยังก่อนนี่อ่อมกะปูอ่อมกะปูนี่เฮ็ดไว้ย่าเลาว่ามึงบ่ต้องเฮ็ด มึงเฮ็ดเข้ม หึ เจ้าของก็เฮ็ดเข้มคือกันย่าเอ้ยเจ้า บ่ให้เจ้าข่อย อืม มาตามมื้อนี้ บ่เป็นการเสียเวลา จัดมันโลด อืม อืม นี่ อืม ฮ้อนๆ นี่จ้า หมกปลาซิวจ้า มา กินข้าวนำกันมื้อนี้ กินข้าวนำกัน อืม เดี๋ยวจังมือจังหม่อย มื้อนี้มาฟ้าวๆเพราะว่าเวียกหลายหลาย อืม ข้าวไทย ใส่กับใบ ใส่กับผักอีตู หมกปลาซิว เดี๋ยวคลิปหมกกับคลิปย่างสิ ลงไว้ให้เบิ่งที่หลังเด้อจ้ะ เพราะว่ากล้องมันบ่อำนวย อืม ได้บักมะระขี้นกแต่ว่า มันสิบ่ค่อยเขียวแหน่ อืมแต่ก็ยังหวานดีอยู่จ้ะเขียวดีอยู่ อืมไปเห็นตอนมัน สิสุกแน่แล้ว แต่ก็ยังแซ่บอยู่ อืม เพราะอะไรอยู่กินใส่แจ่วเป็นแจ่ว เหมือนกันนี่เราเฮ็ด เราเฮ็ดกะปูแล้วว่าลูกไผ่เฮ็ดเข้มเราเฮ็ดเอาเองก็เข้มคือกันน่ะ อืม ความเข้มบ่แม่นหลายกว่าลูกไผ่บ่มื้อนี้ อืม ลวกน้ำมันเลย อืม อืม กระปูยังขังไว้อีกก็มี อืม ขมอำลำแซ่บคือหยัง มะระขี้นก อ่อมกะปู อืมผ้าเขาก็ได้ แซ่บเถอะเด้อหมกปลาซิวหอมใบตองคัก อืม ตั้งใจกินบ่เว้าหลาย อ่านคอมเมนต์แล้วย้าน ย้านเพิ่นฮ้าย สงบเสงี่ยมในการกิน อืม อืม หน่อไม้ มันนอนไงล่ะ ถ้าไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ขมอำลำเข้ากับน้ำขี้ปลา หืม หอมอีปูนา ใส่ผักอีเลิศ คักปานยัง ย่าเก็บบักอันนี้ไว้ หลายหลายจนมันอัน จนมันแตกมันสุแห้ง เก็บสุจนมันแตก อืมกินใส่ข้าวคือบักม่วงหน่อย มันลงฟิต โมเมนต์คือจังกินข้าวกับบักม่วง บักม่วงสุก ขออนุญาต อืม คักมัน มันบอก มันหล่นถิ่มอยู่ คันว่า ขายได้หมด ส่งออนไลน์ได้หมด ก็อยากส่งเลยแต่ว่าอย่ามันอัน อย่ามันสุกโพดเบิ่งอ่ะ รูปนี้เป็นรูปหัวใจอ่ะดูดิ เป็นรูปหัวใจไหมอืม เป็นฝาแฝด อืมอันซ่อน แล้วเก็บมาไว้ บ่อื่นแนวกินฟ้าวกินฟ้าวอิ่ม อืม เจ้าอิ่มเขาจังสิบ่มีท้องใส่บังอันนี้ สุกถิ่มมอบ กินน้ำบ่ทัน เราจะส่งไปขายกับบ่ขายดอก เดี๋ยวนี้ ขนส่งกะซ่า มันสิสุกก่อน กินผู้เดียวมันอ้วนผู้เดียวอยู่เนี่ย เบิดอ่ะ หมกปลาซิว ยังเหลืออยู่เด้ หมกเธอเดียวกินได้เป็นอาทิตย์ อืม ไปแล้วจ้ามื้อนี้ กินน้ำก่อน กินหมากอันนี้ก่อน กินหมากลูกแฝด คือโมเมนต์มันเหมือน คือบักม่วงสุก บ่มีความปอกบ่เอามีดมาปาดให้มันเรียบร้อยติ เฮ็ดจั่งใดล่ะกินอยู่ไร่อยู่นาก็จั่งซี้ล่ะ หวานเจี๊ยบเลย หวานจ่อยๆ กินข้าวแล้วก็กิน วิตามินซีลงจักหน่อยป้องกันโรคพะนะ เบิ่งมันสุกหลายจนเอามือปอกเปลือกมันก็ได้ โพดโพด อืม กินสกปรกอยู่นี่ไทบ้านคือสิ แกะจั่งซี้ล่ะจ้ะกินผู้เดียวดอกเด้อ เอ้า หมักยงชิด ไปละจ้ามื้อนี้ เลอะเทอะเปื้อเปื้อนสกปรกเบิดละหาแนวเช็ดมือก่อน ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งคลิปเด้อจ้าช่วงนี้ก็อาจสิบ่มีสาระอีหยังหลายเพราะว่า มันเป็นช่วงคนอยู่เฮือนอยู่ซ่านเป็นช่วงที่เฮาบ่ต้องเครียดต้องคิดอีหยังนะคะมีหยังก็เฮ็ดไปอยู่ไปกินไปใช้ชีวิตไปเพราะว่าคันไปเครียดไปคิดเบิ่งหยังก็บ่ม่วนอันนั้นอันนี้ก็ขวางหูขวางตามันสิเฮ็ดให้เฮาเป็นโรคเครียดตายก่อนโรคอื่นเด้อพี่น้องเด้อฝากในเด้อจ้ามื้อนี้ฝากกับ เพจครูจิราไว้นำแน่อ่าแล้วก็ ฝากเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นี่ล่ะจ้ะให้กำลังใจกันไปเนาะมีจังใดก็ติชมกันเข้ามาจ้ะได้อ่านทุกข้อความได้อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะมีหยังก็บอกกันอาจจะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็บ่ว่ากันเพราะว่าช่วงนี้เฮา ส่งความรักความปรารถนาดีให้กันอย่างเดียวนะคะ โอเคจ้ามื้อนี้ไปแล้วขอบพระคุณหลายๆ ที่ ติดตามรับชมและก็ติดตามกันเนาะมีอีหยังดีๆก็สินำมาฝากเด้อมื้อนี้ ไปละจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ